สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 8 นะครับกันยายน 2566 นะครับสำหรับลาว VIP นี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ VIP จะมีทุกวันทุกวันนะครับออก 3 ทุ่มนะครับลาวรอบดึกนะลาวรอบดึกนะครับจะออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับ ตรงกับวันพระนะ จะเน้นแต่รูปพระมาลงนะครับ วันนี้นะตลอดทั้งวันเลยวันพระก็จะมีรูปพระมาให้ลงมาให้กราบไหว้กันนำโชคให้ทุก ๆ ท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุก ๆ ท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 ดวงดีดวงดีโชคดีนะครับเรามาชมกันเลยนะครับ 8 กันยายน 2566 ลาว VIP ออกทุกๆวัน 3 ทุ่มครึ่งเด่น 2 3 4 นะครับ เด่น 2 3 4 นะ เด่น 2 3 4 นะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่ 3 นะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 นะครับ 5 6 7 3 8 9 คือชุดวินนะลาว VIP ลาวรอบดึกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มีทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะเข้าอยู่ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็สู้สู้ต่อไปนะครับ เน้นที่ 3 นะครับ จะรูดจะวิ่งก็ที่ 3 กับ 4 นะ นะครับ เป็นหลักนะครับ ส่วน 2นี่พิจารณาดูนะครับอันนี้คือคู่เจาะเนี่ยใครไม่ชอบคู่เจาะก็รูดเลยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบทั้งเจาะทั้งรูดก็วินเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิ่งก็ได้นะครับ แต่สายเจาะมักจะได้นะสายเจาะเพราะว่า ไม่ใช่สายรูดมักจะได้นะ สายเจาะไม่ค่อยจะแม่นบอกไว้ก่อนให้ระมัดระวังด้วย เด่นเนี่ยได้อยู่แต่เจาะนี่ หายต่อมหายต่อม เจาะทางหนึ่งไปทางหนึ่งประมาณนี้แหละให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีวันพระนะ วันนี้วันพระขอให้ พระช่วยคุณพระช่วยกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ